ค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆเข้าใจในการหาคำตอบของการหาร และความสัมพันธ์ของการคูณและการหารแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้มิสจะมาอธิบายการแสดงวิธีทำในการหารกันนะคะ ค่ะ เด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น 8 หาร 4 8 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ นะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ วิธีทำ มาดูนี่คือเรียกว่าสัญลักษณ์ของการหารนะคะ เด็กๆ อันนี้ใส่ 8 อยู่ตรงนี้ แล้ว 4 เด็กมาคิดเลยนะคะว่า 4 คูณอะไรแล้วได้ 8 คะ เด็กไหนลองท่องแม่สูตรคูณได้ไหมคะ อ๋อ มีคนบอกว่า 4 2 8 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ 4 2 8 ใช่ไหมคะ เด็กค่ะ แล้วก็เราก็มาทำขั้นต่อไปก็คือเอามาลบกัน 8 ลบ 8 เหลืออะไรคะ 8 ลบ 8 เหลือ 0 เก่งมากค่ะเด็ก คำตอบคืออะไรคะ ข้อนี้ตอบ เก่งมากเลยค่ะ มีคนตอบ 2 ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะเด็ก ค่ะ มาดูนะคะ มิสจะเอา 25 บ้างนะคะ 2 หลักบ้างนะคะเด็ก 25 25 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ มาดูเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ต่อไปเรามาวิธีทำกันเลยนะคะเด็ก วิธีทำเหมือนเดิมค่ะเด็ก ใส่สัญลักษณ์มันก่อนนะคะ จะใส่ 20 เลยค่ะ 25 หารอะไรคะ หาร 5 อะไรคูณกันได้ 25 คะเด็ก 5 เก่งมากค่ะ 5 5 25 5 5 25 แต่ก่อนเราจะทำมาเราต้องทำเป็นขั้นตอนก่อนนะคะ 5 อะไรได้ 5 อะไรได้ 2 คะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำนี้ก่อน ใส่ 0 ค่ะ ใส่ 0 ตรงนี้ใช่ไหมคะ ใส่ 0 ต่อไปเราก็มามองว่า 5 อะไรได้ 25 ที่เด็กบอกเมื่อกี้ว่า 5 5 25 ก็เอามาใส่เลยค่ะ 5 5 25 นะคะ เด็กมาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็มาลบกันนะคะ 5 ลบ 5 เหลือ 0 2 ลบ 2 เหลือ 0 นะคะ เด็กลงตัวพอดีใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กๆ ตอบ 5 เก่งมากค่ะ ตอบ 5 นะคะ เก่งมาก ต่อไปมาดูต่อไปเลยนะคะ นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะเด็ก มาดูเอา 56 บ้าง 56 56 หารอะไรคะ หาร 7 ค่ะ 56 หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กมาดูนะคะ วิธีทำนะคะ เราจะมาฝึกทำกันเลยนะคะ เด็กมาดูนะคะ ทำความเข้าใจด้วยนะคะ ใส่สัญลักษณ์ของมันก่อนนะคะ 5 อะไรคะ 56 56 หาร 7 มาดูนะคะ เด็กมาดูเป็นขั้นตอนกันเลยนะคะ เอา 7 อะไรได้ 5 คะ 7อะไรได้ 5 คือไม่มีก็คือใส่0เลยค่ะเด็กๆใส่0ไปเลยใส่0ยึดไปก่อนนะคะ7แล้วเรามาว่ามาดู7 7อะไรคะ7อ๋อเก่งมากค่ะ7 8เก่งมากเลย7 8 56นะคะเอามาลบกันนะคะเด็กๆมาดู6ลบ6เหลือ0 5ลบ5เหลือ0ขีดเส้น2เส้นนะคะแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ56หาร7เท่ากับ8เก่งมากค่ะมีคนตอบมิดอย่างดังเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะตอบ8นะคะต่อไปค่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะเด็กมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ48 48หาร4 48หาร4วิ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะคะแล้วก็มาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะวิธีทำนะคะ นี่คือขั้นตอนของการหาคำตอบนะคะโดยวิธีหารยาวนะคะ48นะคะ หาร4นะคะ4 4คูณอะไรได้4คะเด็ก4 1 4เก่งมากค่ะ4 1 4นะคะเด็ก4 1 4แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ ใส่0ลงมา4ลบ4เหลือ0นะคะดึง8ลงมาค่ะต่อไปเด็กก็มาหาว่า4อะไรคูณกันได้8เป็นคนตอบยังคะ4อะไรคะ4 2 8เก่งมากค่ะ4 2 8นะคะเก่งมากเลยเรามาลบกัน8ลบ8เหลืออะไรคะเหลือ0 1 0ลงมานะคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กตอบ12เก่งมากค่ะเก่งมากมีคนตอบอย่างเสียงดังๆเลยนะคะตอบ12นะคะค่ะมาดูอีกตัวอย่างกันเลยนะคะเช่น36หาร3นะคะ36หาร3กับช่องสี่เหลี่ยมและวิธีทำนะคะเด็กมาดูตัวอย่างนี้เลยนะคะ วิธีทำ3ใส่เครื่องหมายก่อนนะคะ36หาร3ค่ะเด็กมาดูนะคะ3คูณอะไรได้3ค่ะเด็กๆมีคนตอบหรือยังคะ3 1 3เก่งมากค่ะ3 1 3นะคะเก่งกันเลยนะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายเลยค่ะต่อไปเราก็ใส่เครื่องหมายลบทำได้ไหมคะเด็กไปช้าๆนะต่อไปก็เอา3มาลบกัน3ลบ3เหลือ0นะคะแล้วก็ดึง6ลงมาค่ะเด็กดึง6ลงมา3คูณอะไรได้6คะเด็ก3 2 6เก่งมากค่ะ3 2 6นะคะต่อไปเราก็เอามาลบต่อค่ะ6ลบ6เหลืออะไรคะ6ลบ6เหลือ0ค่ะเราดึง0ลงมานะคะ คำตอบข้อนี้คืออะไรคะเด็กๆคำตอบคือ12เก่งมากค่ะเด็กๆเข้าใจหรือยังคะ อ๋อขออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเด็กนะมาดูนะคะเช่น 72 หารอะไรคะหาร8 72หาร8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมดูวิธีทำนะคะเด็กๆวิธีทำ เราใส่สัญลักษณ์มาก่อนนะคะ72ใช่ไหมคะ72หาร8 8อะไร ได้7คะเด็ก ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีก็ใส่เลยค่ะเด็กใส่0เลยค่ะใส่0ลงไปใส่0ใช่ไหมคะใส่0ต่อไปแล้วก็มาหาว่า8คูณ8คูณอะไรจะได้72 8อะไรคะ8อะไรนะมีคนตอบมาค่ะอ๋อ8 9 72เก่งมากค่ะ8 9 72เราก็เอามาใส่แบบนี้เลยนะคะเขียน72ลงไปเลยแล้วเอามาลบกันคือ2ลบ2เหลือ0 7ลบ7เหลือ0นะคะเด็กๆเป็นการหารลงตัวพอดีข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กๆข้อนี้ตอบ9เก่งมากค่ะตอบ9นะคะเด็กๆค่ะต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะมาแสดงวิธีทำหาคำตอบ5ข้อกันเลยนะคะตามนี้เลยนะคะเด็กๆ